เอาเสียมไปทิ่ม
เออ เอา
ว่าเพิ่นย่านเนี่ย
ครับมึงดู
จังว่าหน่อไม้บ่มีเลย
เออ
ข้อยไปหาเมื่ออันไปอันลาวน่ะข้อยก็ได้กะต่าหนึ่ง
คือ มาเด้อพี่น้อง มากินแกงหน่อไม้นำกัน
ข้าวเที่ยง
เออ เอา แม่หวงกำลังสับ <laughs> หน่อบางใหญ่หนึ่งห้าวทุบเข่าเลย พูดอ่ะ มันขึ้นสูง
ซุมนั่นเอาไปเผา ขวางยนทาง
มันลอยขึ้น
ขวางยนทางมีแต่หนอสีต้น
แต่มันลอยขึ้นได้ยามใดขึ้นสูง
ก็ยังว่าหน่อไม้ไผบ้านฟังนั่นยัง
เออ พูดอ่ะ ปานหน่อไม้ไผ่บ้าน เออ ไม้กิมซุง พูดอ่ะ หน่อห้าวอีหยัง
ยนทางกองไว้สองอันแล้ว
เออ
เขา
สองหน่อหันเอาละ ได้หนึ่งกะต่า หลายโพดแล้ว ผู้นั่นก็ออกมาแต่ไส
ผู้หมายว่าบ่ได้บ่มีว่าซั่น
โอ้ย มีจังใดผู้หนึ่งเอาอีหยังโปกไว้อยู่ ผู้น่ะแม่บางลากมาว่ามันขอนไม้สองลำบักใหญ่หนึ่ง แต่พอนั่นเอามาแต่ไสล่ะ
เออ น้องพ่อหมายมาบ้างบาดนี้
อ๋อ พูดอ่ะ โอ้ เราแหละขึ้นมาแล้ว เอาขึ้นรถให้บ่ พูดอ่ะ สองหน่อพูดอ่ะ บอกจานไม้มาเบิ่งเด้อ ว่ามันขอนไม้พุ่น บอกพี่น้องทางบ้านนาจาร นาอุดมไซ <laughs> มาเอาไปแกงเด้อเด้อ <laughs> เบิ่งดูหน่อไม้ เขารัศมี ไม้กิมซุงเด้อนี่ บ่แม่นไม้ไผ่บ้านเด้อ หน่อไม้กิมซุง บ่แม่นหน่อไม้ไผ่บ้าน <laughs> ยังอยู่บ่ <laughs> เออ เอา หาหน่อ
อยู่ในกะต่า
อยู่กะต่าอีก เต็มทีบเต็มแดนอยู่บัดนี้ โอ้ย เต็มกะต่า กะต่าห่วงขาดเลย ไม่อยากพูดเทศแล้ววะ <laughs> หลายคักหลายเด้ มาเอาเด้อ หน่อไม้
แกงหน่อไม้ยังสิมีเนื้ออีกอยู่ก็บ่เบิดล่ะ แกงหน่อไม้
ไอ้แกง ผู้มักกินเนื้อก็กิน ผู้กินแกงหน่อไม้ก็กิน
แล้วเราสิซื้อแท้บ่ดอก เราบอก
เออ
เราขายปาล์มนะ
ขายปาล์ม
ขายปาล์ม
พ่อใหญ่จ้อยแล้วไปแทงปาล์มครูบารถ ปาล์มสองสามสี่ห้าหัว ก็เลยซื้ออัน ไอ้อันนั้น อาหารสิงโต <laughs> ผู้มักอาหารสิงโตก็เอาอาหารสิงโต ผู้ขายว่าปานใดอาหารสิงโตกินดูหลายก็ขี้กระตือก
เด้ มันมีอยู่ด้วยล่ะ
บ่ พ่ออยู่สิ
เปิดเบิ่งก่อนเด้อ
อยู่ไสอยู่บ้าน
ข่อยมาไว้แต่เฮ็ดข้าวเบื่อน่ะอยู่หั่น
หาง่ายหาได้ไว้หน่อไม้อยู่วัด บ่คืออันอยู่ถ้ำอยู่
ออกกระเมียนขั้วนี่เด้อว่างๆ
ลงถ้ำลงทงลงถ้ำ
โอ้ย จักสิเมียนไป
ได้หมุนได้ค้านหาหน่อไม้ขี้ บุบ
เป็นข่อยคนเขาเมียนเบิด
อยู่บ้านเจ้านี่บ่มอง
เออ ประมาณนี้
ไอ้นี่มื้อนี้
นั่น ผักอีตู่หัวจิงไข่มาพร้อม
ไอ้ตู้พร้อม ผักขาพร้อม
ยังแต่ยานางผักขาก็มี
เบิ่งด้วยผู้ใดเอามา
เว้ย บ่อยากเห็นดอกกดเข้าไปพ่อเจ้าของ
นี่ คุณแม่อวง
คุณแม่อวง
จักเบิด เพิ่นเฮ็ดหยัง
คุณแม่อวง
จักเบิดเนาะ เล่นอยู่
สารพันดังในตำนานตอนบ่จักว่า
บ่เอาไม้บ่ บ่ลือฟื้นบ่
บ่
สารพัน เสียงยังดีอยู่เด้
เสียงดีคือเก่า คนเสียงดี
แก้วเสียงยังดีอยู่เด้
แต่กี้เนาะ แต่กี้คนน่ะแฮง
สารพันดังในตำนานยายอวง
คู่มื้อนี่แฮงเฒ่าแฮงหาว
ยายอวง ยายจอก ยายจอกก็แล้วก็เอ่ยบัดนี้ เฮ้ย
แม่ขุด
ไอ้ว่าน ซุมแม่ออกอยู่ตารางเนาะ ขึ้นแล่นขึ้นไปเทิงศาลา ผู้ใดคือเสียงดีคักแท้ ว่าซั่น โพดโพแท้ว่า ขึ้นไปวันนี้ ไปเห็นหน้าแล้ว โอ้ย ว่าซั่นว่า <laughs> คนผู้ฮ้าย
ไปร้อง
เสียงดีตัวนี้ว่าซั่น
ไปอยู่
ก็เลยว่า นี่ละผู้ฮ้ายบักฮุงสุกซั่นเนาะ
บ่แม่นหลายคน มีสี่คนหนึ่ง
โอ้ นี่บ่ผู้หนึ่งอ่ะ นี่เด็กผู้หนึ่ง
ใคร
นี่
เออ
บอกอีกบ่
ฟ้อนบ่ ฟ้อนก็ฟ้อนแต่กี้ มันเห็นมันหลวงพ่อหาบข้อยกับผีบักข้าวมา
สามคณะพุ้นเนาะ สามคือสอง สองเนาะ
บ้านเขาประกัง
สมัยตะกี้
เอากัดแม่ฟ้องแม่ดมเด้ขนาดนั้น
บ่แต่เริ่มต้น เริ่มเลย มีทั้งคุ้ม
ไปดูไปดูมันปักดอกบ่ได้
คุ้มโน่นนี่ก็คณะหนึ่ง
ฟ้อนเครื่องบั้งไฟ
คุ้มคำบักกังก็แม่อวง ยายจอก ยายน้อย แม่พูด
บ่เอาแล้ว
ยายเพ็ญ เพ็ญสองเพ็ญ เพ็ญแอ เพ็ญนั่น เพ็ญแหว แล้วเพ็ญนั่น แม่ยายสวนผู้หนึ่ง เพ็ญสวน
โอ้ย จังซี่ก็วันมาเนาะ
คุ้มพี่ก็หนูไก่ เอื้อยน้อง และผู้ใดนะ หลายคนจำบ่ได้ ไอ้เมียอันพ่อใหญ่สำรวย <laughs> ยายหยังก็ เมียพ่อใหญ่สำรวย เออ
พ่อใหญ่สำรวยกับแม่นอีหยังกะล่ะ
วาด แม่วาด
แม่วาด
เออ แม่วาด จำได้อยู่ หกเจ็ดคนหมดละ แต่ละคณะเจ็ดคน เสียงดีเด้สมัยตะกี้ ซุ่มเป็นหมอลำเก่าเนาะ คุ้มโน่นนี่ก็หมอลำเก่าเด้ หมวดไอ้ยายอิหยัง <coughs> หมอลำเก่า ลูกสาวแม่ใหญ่ลำดวนหมู่น่ะ สองสามคนหมู่น่ะ สารพันเก่า คุ้มพี่กับลูกสาวอันพ่อใหญ่หยังน้อ
คุ้มพี่กับหมอลำของพวกพ่อใหญ่แววใหญ่ไว้ก็แม่นเบิดแล้วเนาะ ใหญ่ศอกใหญ่เซียนหมู่น่ะแม่นเบิดตัวหมอลำ พ่อใหญ่โทนหมู่น่ะ
แม่น
หมอลำเก่า
หมอลำเก่า เสียงดี คุ้มพุ่นก็ยายนวล นางเอก ลูกพ่อใหญ่บุญเทเนาะ
แม่น
หมอลำเก่า <laughs> เอาพ่อใหญ่จานตรงเตง ตายแล้วนี่เนาะ พ่อใหญ่จานเนาะ
ตายแล้ว
เออ พ่อใหญ่จานตรงเตง
ตายอยู่บ้านเก่า
คุ้มผายปานัด พ่อใหญ่จานแล้วก็เสียงดี พ่อใหญ่จาน พ่อใหญ่จานซ้ายมือกลองเนาะ มือกลองทอม <laughs> ยาซ่า พระครูเดี๋ยวนี้แหละเป็นพระครูซาจี ยาซ่า ถ้าเป็นพระเอกเด้ ยาซ่า <laughs> ยายบนมื้อนี้ <laughs> ยายบน ยายมน คือหมอลำเก่า พ่อใหญ่ชวน <laughs> พ่อใหญ่สายยนต์ เสนาอุดร
พ่อใหญ่ศรีผัวยายดอนนี่ก็แม่นเด้ล่ะหมอลำ
เออ
เราก็เป็นขุนช้างเนาะ
เอา พ่อใหญ่สุด
พ่อใหญ่อันศรีน่ะแหม
พ่อใหญ่ศรี เออ พ่อใหญ่ศรีแล้วก็เสียงดี
เป็นขุนช้าง
เออ เออ เออ
ช้างตัว
แล้วเสียงดี พ่อใหญ่ศรี <laughs> เออ กำลังดังไฟ ควันอูดเอา <laughs> เผาหน่อไม้ หน่อใหญ่ปานนี้เผา เออ
จะกลัวหลวงพ่อเนาะ หัวหลวงพ่อสมัยเนาะ ไปหาหน่อไม้บ่ได้เลย บ่มีดอก บ่มีจักหน่อ ซั่นแล้วว่า
เออ
หลวงพ่อสมัย
เบิ่งช่วงในพรรษากัน จัดการเพิ่น เฮ็ดดีๆ ว่าสิโละถิ่มก็เสียดายมันอยู่ เสื้อสิปลูกได้เนาะ
โลเฮ็ดหยัง
มันลงทุนหลายแล้วอะนะ มัน ผู้เพิ่นปลูกไว้ก็แต่ดีโตนเพิ่น ลงทุนหลายแล้ว
บ่ได้ต้อนไม่ออกอยู่ดิ
เออ แจกไปได้มาก็พอได้กินอยู่ มันก็บ่หลายเนาะ ประมาณจัก 10 กว่าเหง้านี่แหละ
ที่แรก หลายๆ พระครูน่ะเพิ่นปลูกน่ะเพิ่นว่าสิขายน้ำมัน
ประมาณ 20
ขายน้ำหน่อไม้ เพิ่นว่าเอาอันสะบันมาวันแล้วก็หลอดใส่ต้มเอาเพิ่นว่าน่ะ
เออ
กินน้ำมัน
เฮ็ดดีๆ ก็ได้ดีอยู่ ฟันลงบ่ให้มันขึ้นจุงเทิง จักจ่งไว้จักสองลำ เหง้าละสองสามลำ ซึ่งมันหลายก็ตัดออก เฮาแต่งดีๆ บ่ให้มันมีแหนงทั้งลุ่ม แหนงน้อยๆ ฟันออกหมด ให้มันเหลือแต่ลำต้น
ออกดีๆ กว่า
มันบ่ได้ไปเลี้ยงซุมนั้น มันก็เกิดหน่อแล้วบัด ใส่ปุ๋ยบัด ซื้อปุ๋ยมาจักสอบหนึ่งไว้ โรย ปล่อยสปริงเกอร์น้ำ สูบน้ำห้วยขึ้นมา
อันนี้ใส่ปุ๋ยบ่ถืกก็หลวงพ่อ
ฮะ
ใส่ปุ๋ยบ่ถืก
แม่น แม่น มันเฮ็ดบ่เป็น
เขาเจ้าเอาไปโยนใส่เหง้ามันจังซี่แหม
โอ้ย บ่ได้ ตาย
ที่จริงหน่อไม้ต้องเอาใส่นำขา
เออ เออ อยู่ไกลๆ พุ้น ฮากมันออกไปกินอยู่ไกลๆ พุ้น ฮากมัน
เพราะว่าอย่าเอาไปใส่ เขาเจ้าบ่ฟังเนาะ เขาเจ้าเอาไปโยนใส่ในก่อ ในก่อ
มันก็ตายตัว มันเค็ม เหง้ามัน
เค็มมันเลยเป็นจังซั่น
เออ เหง้ามันกินบ่ได้เด้ มันบ่แม่นฮากเนาะ เขาอ้อยไกลๆ พุ้น อ้อยเห็นเบิ่งในเฟซในนะ เขาห้อยไกลๆ ฮากมันไปหากินไกลๆ มันก็เลี้ยงลำ หน่อออก หน่อออกแหนง
มันเป็นจังซี่ล่ะ มันเป็นอันอยากตายแน่บ่ตายแน่ล่ะ
ข้อยไปเห็นแล้ว เพิ่นเฮ็ดนี่อยู่อันบ้านโนนยาง วัดหลวงพ่ออำเภอนะ เพิ่นว่าขึ้นโคนก็ซ่างมันละว่าน่ะ แต่ว่าเฮาบ่ได้จ่งไว้หลายต้นละว่า ขึ้นโคนก็ซ่าง หน่อเฮาสิสับออกไปแล้ว มันก็สามารถโป่งขึ้นมาใหม่ว่าซั่น เหง้ามัน แต่ว่าเฮาอย่าสับลงไปเลิกว่า เอาพอเพียงดินนั่น จ่งไว้ ตามันอยู่ทางลุ่ม มันก็แตกแหนงออกมาคือเก่าว่าซั่น
อยู่บ้านโนนยางนี่เด้ ก็จะบ่ไปเห็นพร้อมกันกับพวกข้าน้อยบ่ นี่โนนยางนี่
เออ เขาขายจนได้เงินจนได้ หลวงพ่ออำเภอเฝ้าไร่แล้ว ให้แม่ออกดูแล โอ้ย ได้ขาย ขายตลอด หน้าแล้งหน่อไม้หั่งแพง หายากหั่งได้ขายดี ซุมมันแม่ค้าอยู่ตลาดเขาเจ้าไปจองไว้ สั่งเป็นกิโลพุ้นเด้ ลาวขายนะ
หน่อไม้อันนี้มันมักคน ตอนมันอยู่นำคน
ซุมนี่ก็ขายเป็นกิโล ซุมแหนงซุมน้อยมันขายอีกกิโลหนึ่ง ซุมใหญ่ๆ นี่ก็ขายอีกแบบหนึ่ง ซุมหน่อขาวๆ ใหญ่ๆ สั่งกิโลขายมันก็ได้ขาย มันหนักคือหยังเนาะ หน่อหนึ่งบ่แม่นน้อยโลเด้
เด็กน้อยซื้อมา เขาซื้อมากิโล 15 บาท
พู้นน่ะ
เนี่ยเขาซื้อมา
มาคลิปยาวแล้ว จบไปแต่เพียงนี้เด้อ ถ่ายให้เบิ่งเบื้องต้น พ้อกันช่วงแจ้งพู้นละ โต บ่แม่นน้อยๆ กินไม่หมดเด้อ <laughs> กินบ่เบิด เอาเมือกินแลงนำ หลายคัก เต็มพระธาตุ พู้นล่ะ เต็มกะละมังบัด ว่าสิเฮ็ดหน่อไม้ส้ม <laughs> อย่าแกงหมดเด้อ ผู้เจ้าเอาเมือก็สิแกงบ้านนำ แกงหมดนี่กินบ่หมดเด้ มันสิเสีย มันสิกินบ่หมด
กินไม่หมด
แกงจักหน่อยเดียวนึง ถ้วยสองถ้วยก็พอ มันไม่ผู้อันนั้นดอก เขาเจ้าสิกินเนื้อเสือกเอิกลาย ให้จ่อยแล้ว อัน กับผู้บ่าวรถละแท่งปาล์ม
เอาปาล์มเขาพูดอยู่หั่น แท่งไปขายก็สิได้เงินหลายร้อย
เออ
จ่อยก็สิได้เนาะ
มันหล่นถิ่มซื่อๆ มันบ่มีผู้ใดดูแล
โอ้ย จ่อยน่ะมันแทนที่มันสิแท่งไปขาย
แต่กี้ครูบาเหินลาวอยู่นำในพรรษา ลาวก็ไปแต่งไอ้ก้านแต่งนั่นมัน บาดนี้ลาวสิไป มันผู้ดูแล มันหล่นถิ่ม
ได้ ไข่นี่ก็ได้
เฮ็ดดีๆ ใส่ปุ๋ย ถ้ามันบ่ได้ใส่ปุ๋ยน่ะ มันปล่อยธรรมชาติมัน
เกลืออยู่นี่หลายๆ นี่เอาไปหว่านทำไม อ้อมเงามัน
ใส่ปุ๋ยดีๆ ตัดไอ้ก้านมันลง ซุมมัน ซุมบ่ตัดมันก็บ่เป็นหน่วยแล้ว มันก้านมัน อันซุบลูกขึ้นไปบ่ออกจักเทื่อ มันก็ไปเลี้ยงก้านเลี้ยงง่ามัน มันก็บ่มีหน่วย
มันใช่เพิ่นน่ะนะ มันจะขี้ไล่เอง มันจะไปแบบนี้
ปลูกธรรมชาติเนาะ <laughs> ดีตัวมันยังมีหน่วยให้ได้ขายอยู่
หน่วยหลายอยู่เด้อล่ะ
หลายอยู่ แต่มันบ่ตึงบ่ใหญ่ มันบ่ได้กินปุ๋ย หน่วยน้อยๆ มันบ่ตึง มันมีแต่ในซื่อ นวลมันน้อยๆ นี่ ขายนวล <laughs> อันใส่ปุ๋ยใส่มันก็ห่วย หน่วยใหญ่แล้ว ส่ำบักกอกพู้นแหล้ว อันนี้น้อยๆ เองเนาะ ก็รอแค่แล้ว